สวัสดีครับ ผมต้นเปิดไพ่ดูดวง คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ชัยชนะเป็นของคุณนะครับ ชัยชนะใดบ้างที่กำลังจะเป็นของคุณเนาะ ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นยังไงนะครับ จะดีงามขนาดไหนนะครับ จะเป็นสิริมงคลแค่ไหน คอมเมนต์สาธุข้างล่างนะครับ เพื่อรับไปนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์สาธุนะครับ <laughs> มาดูดวงกับผมนะครับ หนุ่มออฟฟิศที่ดูดวงได้นิดหน่อย เรามาดูกันเลย ชัยชนะใดบ้างที่จะเป็นของคุณ ผมขออนุญาตเปิดไพ่ดูดวงให้คุณนะครับ คือยังไม่ได้เปิดไพ่อะนะ ไพ่ใต้สำรับก็เป็นไพ่ของชัยชนะด้วยความสามารถทั้งหมดแล้วนะครับ <laughs> เป็นมงคลตั้งแต่ยังไม่เปิดนะ คอมเมนต์สาธุข้างล่างนะครับ มา ชัยชนะที่จะเป็นของคุณ ใครเจอวิกฤตอยู่บ้างเนี่ย ใครเจอเรื่องยากลำบากอยู่บ้าง ใครเจอภาระที่เข้ามาหนักๆอยู่บ้าง งานเข้าเยอะ ภาระเข้าเยอะ รับผิดชอบเยอะเหลือเกินเนี่ยนะครับ หรือเจอวิกฤตในชีวิตอยู่ ชัยชนะเป็นของคุณ คือทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วก็ผลของการกระทำผลลัพธ์ ผลของการสู้ ผลของการพยายาม ทุกอย่างมันจะออกมาดีเกินคาดเลยนะครับ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ดีเกินคาดไปเยอะเลย แต่แต่แลกมาด้วยกำหนดการที่อาจจะล่าช้าหน่อย กำหนดการเดินทางนะครับ กำหนดการเดินทางเนี่ยอาจจะมีเลื่อนกำหนดการเดินทางหน่อย แต่แลกมากับวิกฤตในชีวิตจะดีขึ้นเหมือนฟ้าหลังฝน ทำการสิ่งใดจะดีผลลัพธ์จะออกมาดีเกินคาดนะครับ อืมก็เรียกว่าคุ้มค่าอยู่นะ คุณว่าไงอ่ะ คุ้มค่าไหมล่ะ ชัยชนะ ในเรื่องถัดมา แม่ หน้าที่การงานครับ หน้าที่การงาน การประกอบอาชีพ เจริญรุ่งเรืองนะ เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะหน้าที่การงานที่เป็นงานประจำ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน ประดับยศ ติดยศ นะครับ เออ แล้วก็ อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับวงวานราชการก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำธุรกิจนะครับ คุณอาจจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวงวานราชการหรือค้าขายเกี่ยวกับ วงวานราชการหรือคนในวงราชการเนาะ หรือถ้าไม่เกี่ยวกับวงราชการเลย ไม่เกี่ยวกับงานราชการอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็จะบอกว่า มีความก้าวหน้า นะครับ มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองขึ้น แล้วก็ ชัยชนะในเรื่องของเสน่ห์ อาจจะ เสน่ห์ชนะใจคนที่คุณอยากได้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ ขอเตือนนะ ขอเตือนนะ เสน่ห์แรงขนาดเนี้ย ใช้เสน่ห์กับคนที่มันถูกที่มันควรนะ เอาดีๆ ถ้าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็หักห้ามใจไปหาคนใหม่ <laughs> อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของนะครับ แล้วก็ ตัวเองอ่ะ ถ้ามีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะนะครับ ถ้าตัวเองมีคู่อยู่แล้วอ่ะ อย่าได้ใช้เสน่ห์แรงไปหาคู่เพิ่ม นะ จงเอาเสน่ห์ที่แรงเนี่ยไปใช้ในด้านหน้าที่การงานให้มันปัง ยิ่งยิ่งขึ้นไปดีกว่า นะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า นะครับ ทำให้มันดีนะ เอาดีๆนะ เสน่ห์แรงแล้วใช้ในทางที่ดีนะ <laughs> แต่การที่ชนะใจคน ที่คุณชอบนี่มันช่วยไม่ได้ ก็ชนะไปแล้ว ก็ชนะใจไปแล้ว แต่ถ้ามันไม่ควร ก็อย่ายุ่งนะครับ ถ้ามันไม่ควรก็รักษาระยะห่างนะ ชัยชนะในการเจรจา ชัยชนะในการประสานงาน ผู้คนจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ผู้คน จะ support เป็นอย่างดี ผู้คนมักจะเห็นด้วย ผู้คนมักจะตอบตกลงในการเจรจา จงใช้ไหวพริบ จงช่างสังเกตนะครับ จงมีความช่างสังเกตให้มากๆ จงใช้ไหวพริบในการเจรจาให้มากๆ แล้วก็ ขอให้ มีความเป็น มิตรไมตรีที่ สูงเข้าไว้นะครับ แล้วก็ ขอให้ใช้ชีวิต ให้ยึดกับความสงบเข้าไว้ อย่าได้ทำอะไรโดย ตั้งอยู่กับความ ขัดแย้ง นะครับ ไม่ว่าจะติดต่อประสานงานอะไร ขอให้ ไปในโทนที่มันสงบ ไปในโทนที่มันกลมเกลียว อย่าได้ไปในโทนที่มันขัดแย้งนะครับ แล้วการเจรจา มักจะได้รับการตกลง มักจะสำเร็จ ตามที่ไพ่ขึ้นนะครับ ผู้คนเขาก็จะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะ เอาฤกษ์เอาชัยด้วยการเอาดอกบัว เอาดอกไม้ ไปไหว้พระนะครับ เพื่อนหรือหุ้นส่วนจะกลมเกลียวกับคุณเป็นอย่างดีนะ แล้วก็เรื่องถัดมา ชัยชนะ เรื่องถัดมา เรียกได้ว่าเหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมเนาะ เหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมนะครับ จากที่เคยแพ้ จากที่เคยสูญเสีย จากที่เคยผิดหวังจะสำเร็จนะ จะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ต้องเริ่มต้นใหม่เลยนะ ไอ้ที่จบแล้วจบไป ขอให้ทำใจ ขอให้ยอมรับความจริงนะครับ แต่เริ่มใหม่จะดีกว่า การเริ่มใหม่จะดีขึ้นนะครับ การเริ่มใหม่จะดีกว่าที่ผ่านมานะครับ ใครที่รอโอกาสได้เริ่มใหม่ จะได้รับโอกาสที่เริ่มใหม่นะครับ แต่ของที่จบแล้ว ของที่ไปต่อยังไงก็ไม่ดี ก็ไปต่อไม่ดีอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นจบแล้วจบไปนะครับ ยอมรับความจริงให้ได้ว่า เออ มันไม่ได้จริง มันจบแล้วจริงๆนะครับ เริ่มใหม่ดีกว่า ดีไหมล่ะ แต่ละอย่างดีมากเลยนะครับ เหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมเลยนะ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ดีขึ้น ผิดหูผิดตาเหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมเลยนะครับ ชัยชนะ ในด้านโภคทรัพย์นะครับ ชัยชนะในเรื่องของความมั่งคั่งโภคทรัพย์ ชัยชนะในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่หัวหน้าผู้บริหารเจ้าของกิจการ ข้าราชการระดับสูง บารมีเยอะมากนะครับ อำนาจเยอะมากเมื่อไปถึงจุดนั้นนะครับ ที่สำคัญมั่งคั่งโภคทรัพย์อย่างมากเลยนะครับ หาทรัพย์หาตังค์ได้เยอะมากนะ ไม่ลำบากหรอกนะครับ หาได้เยอะขนาดนี้นะ นี่ก็หาได้เกินคาด ทำได้เกินคาดนะครับ อะไรเนี่ยโน้ตมันหล่นนะครับ กำไรไปเกี่ยวโน้ตนะครับ ถัดมา สิ่งที่ อดทน รอคอย มานาน น่าจะถึงเวลาแล้วแหละนะครับ แล้วก็ เมื่อเป็นไพ่ใบนี้นะครับ หากเผชิญ กับความยากลำบากมานาน คุณจะเอาชนะเรื่องเหล่านี้ได้ ชัยชนะจะมาถึงคุณ ทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วก็นะ หากมีเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ ปีศาจ อมนุษย์ อสุรกาย สัตว์ปีก เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะ ไม่ว่าใครส่งมาหรือไปต้องธรณีสารอะไรต่างๆนะ คุณจะมีเหตุ ให้สามารถ ถอนของพวกนี้ได้ ลบล้างของพวกนี้ได้ หรือรอดพ้นอันตรายจากของพวกนี้ได้ คุณจะดีขึ้น จากสิ่งเหล่านี้นะครับ อาการ ที่ เจ็บป่วยช่วงเข่าช่วงท้องหรือ เส้นเลือด ช่วงหัวช่วงไมเกรนอย่างเงี้ยอย่างเช่นแผลในกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดข้อกระดูกอย่างเงี้ยนะครับ ปวดไมเกรนเส้นเลือดในสมองอย่างเงี้ยอาการเหล่านี้จะดีขึ้น นะครับ คุณไสยมนต์ดำก็จะถูกแก้ถูกล้างไปนะครับ น่าจะมีเหตุให้คุณไปเจอ เหตุการณ์ที่ดีๆ หรือเจอสถานที่ดีๆ หรือเจอ อะไรก็ตามนะครับที่ช่วยให้คุณนั้นหลุดออกจากสิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ ควรจะได้ก็ไม่ได้ต้องรอคอยด้วยความทรมาน ก็จะถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องได้นะครับ นี่คือชัยชนะของคุณนะ การที่เจอสภาวะบีบคั้นลำบาก แล้วทำอะไรไม่ได้นอกจากอดทนอย่างเงี้ย ชัยชนะมาถึงคุณ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะครับ คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายขึ้นนั่น มาจนได้เห็นไหม ชัยชนะด้วยความสามารถ ความสามารถของคุณเท่านั้นที่จะพาคุณ ไปสู่ชัยชนะความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับทั้งนี้ ขอให้ มีความสุขุมให้มากๆนะ ขอให้มีความรอบคอบให้มากๆกับทุกๆเรื่องที่ทำนะ ความสุขุมความรอบคอบ และก็ จงทำตัวให้น่าเชื่อถือทำตัวให้น่าเชื่อถือ ทำยังไง ทำตัวให้น่าเชื่อถือ ก็รอบคอบให้มากๆ มีความรู้ ก็ว่าไปตามความรู้ กฎเกณฑ์ก็ว่าไปตามกฎเกณฑ์ เอาให้แม่น เอาให้ชัวร์ ถ้าไม่แม่นไม่ชัวร์อย่าพูด ไปทำการบ้านมาก่อน นี่คือความน่าเชื่อถือ นี่คือความรอบคอบนะครับ สุขุมใจเย็น ถ้ายังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งรับปาก อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งให้คำแนะนำ อย่าเพิ่งพูดออกไป มันจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ คุณลักษณะเหล่านี้จะนำมาซึ่งชัยชนะในทุกๆเรื่อง ทำการสิ่งใดก็ชนะก็สำเร็จด้วยความสามารถ ด้วยไหวพริบปฏิภาณ ด้วยสติปัญญาที่คุณมี ด้วยความสุขุม ด้วยความรอบคอบที่คุณมี การแข่งขันจะได้รับชัยชนะ การเงินจะบริหารจัดการเงินได้อย่างเป็นระบบ ทุกๆอย่างจะสำเร็จ เป็นไปดังหวังนะครับ ด้วยความสามารถของคุณเองล้วนๆนะก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้น ดีขึ้น เหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิม ก็ด้วยความสามารถของคุณเองล้วนๆนะครับ ผมชื่นชมอย่างหนึ่ง ชื่นชมความอดทนนะครับ ชื่นชมความอดทน ชื่นชมความอึด ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์บีบคั้นยังไง เจอความยากลำบากยังไง ก็ยังสู้อยู่ ชื่นชมตรงนี้แหละนะครับ ชัยชนะจากการทะเลาะ ชัยชนะจากเรื่องร้อนรุ่มร้อนอกร้อนใจ ไม่แปลกใจหรอก เพราะว่าคุณจะใจเย็นขึ้น คุณจะสุขุมขึ้น ใบนี้ได้บอกแล้ว คุณจะรอบคอบขึ้น คุณจะสุขุมขึ้น คุณจะไม่ใจร้อน แล้วก็การทะเลาะ คุณจะชนะนะครับ การทะเลาะเบาะแว้ง คุณจะชนะ หากเป็นการทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน โดยใช้วาจา ใช้คำพูดที่รุนแรง ทะเลาะกัน ด่าทอกันอย่างเงี้ย ทิ่มแทงกันด้วยหอกปาก มันคือการเปรียบเปรยเนาะ ใช้คำพูด คำพูดที่มันรุนแรงเปรียบเหมือนหอกอะไรเงี้ย ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากก็คือใช้คำพูดรุนแรงด่ากันอย่างเงี้ย ทิ่มแทงกันด้วยคำพูดเนี่ย สถานการณ์เหล่านี้คุณจะชนะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไปด่าเขาไปอะไรกับเขานะ แต่คนที่ใช้วิธีเหล่านี้กับคุณมันจะทำอะไรคุณไม่ได้ จากเนี้ยจงสุขุมและรอบคอบให้มากๆ มีแต่ชัยชนะ มีแต่ความก้าวหน้าเท่านั้นแหละ จะทำให้คนพวกนี้มันหุบปากได้นะครับ แล้วก็สภาวะที่ต้องอยู่อย่างร้อนอกร้อนใจนะครับ จะดีขึ้นนะครับ นี่คือชัยชนะของคุณ ด้วยการจัดการที่เป็นระบบ ด้วยความรอบคอบ คุณจะทำได้ดีเกินคาด คุณจะทำได้ดีกว่าที่คุณคิดนะครับ หนี้สินที่รุงรังสำหรับคนบางคนนะ สำหรับบางคนบางท่านที่หนี้สินรุงรัง คุณจะจัดการได้เป็นระบบมากขึ้นนะครับ จัดการจัดแจงชำระได้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะ เรียกได้ว่าดีขึ้นนะ จากที่มันลำบากอย่างเงี้ยนะครับลำบากมันทรมานมันร้อนรุ่มร้อนอกร้อนใจคุณจะเย็นขึ้น นะครับ ทั้งนี้หากคุณมีโอกาสในการกู้หนี้ยืมสิน ก็จงอย่ากู้นะครับ อดทนใจเย็นๆนะครับ ไพ่แนะนำอยู่ว่าให้สุขุมรอบคอบและคุณจะสำเร็จทุกอย่างนะครับ มา ใบนี้ ชัยชนะ เรื่องถัดมาคือ คุณจะได้ของที่ มันเป็นของชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานที่มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้แล้วมันเป็นหน้าที่สำคัญ หรือจะเป็นบ้านรถที่ดินหรือของทรัพย์สินที่มันชิ้นใหญ่ ตามมาที่มันตามมาด้วยความรับผิดชอบ นะครับ นั่นแหละนี่คือสิ่งที่คุณจะได้แล้วคุณก็ทำได้จริงๆด้วยนะ ขอให้ตั้งมั่นตั้งใจจริงอย่าได้เปลี่ยนแปลง ง่ายๆอย่าได้โลเลนะครับทำอะไรตั้งมั่นตั้งใจจริง แล้วคุณจะทำได้มันทุกอย่างนั่นแหละนะครับสำเร็จมันทุกอย่าง สุขุมให้มากๆจากหน้าไพ่ที่ขึ้น คือเป็นคนที่ทนมานานแล้วนะครับ เป็นคนที่อดทนมานานแล้วลำบากมานานแล้วเหนื่อยมานานแล้ว จนบางทีก็อยากจะสบถคำที่ มันแรงๆออกมาอยากจะบ่นอยากจะตัดพ้อนะครับ แต่ว่า มาเจอคลิปนี้ หน้าไพ่ขึ้นว่ามันไม่ได้แล้วอะ มันจะมาบ่นมาตัดพ้อไม่ได้แล้วนะครับ ความสุขุมความรอบคอบ ความน่าเชื่อถือเท่านั้น ที่จะช่วยคุณได้ แล้วคุณจะสำเร็จทุกอย่างคุณจะได้ดีมากๆไปได้ไกลมากๆจงตั้งใจ นะครับจงตั้งใจ แน่วแน่อย่าได้เปลี่ยนแปลงง่ายๆแล้วก็ระวังคำพูดระวังอารมณ์ นะครับระวังอารมณ์ระวังคำพูด จงสุขุมให้มาก คุณจะได้ของใหญ่คุณจะได้ของชิ้นใหญ่ ซึ่งมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำได้นะครับ นี่คือชัยชนะของคุณ ชัยชนะในเรื่องถัดมา แหม่ เจริญรุ่งเรืองนะ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ชัยชนะในเรื่องถัดมาคือความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนเมตตาสนับสนุน support เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเพศหญิงเพศแม่จะ support คุณดีมาก <laughs> เพศหญิงเพศแม่จะสนับสนุนจะ support คุณดีมากๆนะครับ ทำให้ได้นะครับ อดทนตั้งใจแน่วแน่นะครับ อดทนเหมือนที่เคยอดทนมานั่นแหละ เพิ่มความตั้งใจแน่วแน่ แล้วก็เพิ่มความสุขุมรอบคอบให้มาก สิ่งที่คุณจะได้ทั้งความสำเร็จที่เกินคาด ทั้งความก้าวหน้า การเจรจา ผู้คนรักใคร่ ผู้คนสนับสนุนนะครับ เหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิม มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็เฮงมากๆ ปังมากๆนะครับ มั่งคั่งโภคทรัพย์มากๆ นี่แหละครับ คือชัยชนะของคุณในตอนนี้นะครับ ชนะได้แม้กระทั่งจิตใจตัวเอง ชนะได้แม้กระทั่งอารมณ์ของตัวเองนะครับ เหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมจริงๆนะครับ มันคือโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มันคือโอกาสได้เกิดใหม่ในร่างเดิมนะ เอาตามที่ไพ่บอกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณนะครับ จริงๆแล้วนะในไพ่ทุกใบเนี่ยแฝงมาด้วยคำแนะนำอยู่แล้วนะ แฝงมาด้วยคำแนะนำอยู่แล้ว แล้วชัยชนะของคุณเนี่ยมันก็เหมือนพรอยู่แล้วนะครับ ชัยชนะทุกๆเรื่องของคุณเนี่ยเหมือนพรอันประเสริฐอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ จะเปิดเพิ่มให้นะครับ ว่าไพ่อยากแนะนำหรืออวยพรอะไรให้คุณนะครับไพ่แนะนำว่าจงยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามนะ แล้วก็ทำอะไรจงตั้งใจจริง จงเอาจริงนะครับ ยึดมั่นในสิ่งที่ดีงาม ตั้งใจจริง เอาจริง แล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จอย่างน่าเหลือเชื่อ น่าเหลือเชื่อ เพราะว่าแม้กระทั่งสิ่งที่มันไม่น่าจะสำเร็จได้ มันก็สำเร็จได้นะครับ ศัตรู คนไม่หวังดี อุปสรรคต่างๆ มันจะแพ้ภัยตัวมันเอง อะไรก็ตามจะกล้ำกลายคุณไม่ได้นะครับ ด้วยการวางตัวในสิ่งที่ดีงาม การยึดมั่นในความดี และด้วยความตั้งใจจริงของคุณนะครับ นอกจากนี้ไพ่ยังแนะนำว่า ขอให้ดูแลการกินของตัวเองนะ ขอให้ดูแลการกินของตัวเอง ขอให้ ดูแลระบบทางเดินอาหารของตัวเองนะครับ ดูแลเนี่ยยกตัวอย่างเช่น อย่ากินอาหารรสจัดมากนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแผลในกระเพาะอาหาร เดี๋ยวจะมีอาการกรดไหลย้อน เดี๋ยวจะมีอาการท้องเสียท้องร่วงนะครับ ยกตัวอย่าง อันนี้คือการยกตัวอย่าง นะ แล้วก็ จงมีสติในการใช้จ่ายเงินนะครับ จงมีสติในการใช้จ่ายเงิน ให้คิดในใจไว้เลยว่า หาได้เยอะแค่ไหนก็จะเก็บให้ได้เยอะแค่นั้น ให้คิดไว้อย่างนี้ คุณจะได้มีสติในการจ่ายเงิน มากขึ้นนะครับ ไพ่บอกว่า สิ่งที่คุณทำ หากว่าใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้จงใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย แล้ว ทุกอย่าง มันจะโดดเด่น มันจะปัง มันจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ แสงจะลงมงจะลง มันจะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตานะครับ จงใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานการที่คุณทำนะครับ จงใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง นะ แล้วก็ จงรู้ทันอารมณ์ตัวเอง จงรู้ทันอารมณ์ตัวเอง จงรู้ทันกิเลส ตัณหา ไฟราคะ อย่าได้ไหลไปในกับ เดี๋ยวนะ อย่าได้ไหลไปกับ พวก กิเลสตัณหาไฟราคะ หรือของที่อยากได้ ทั้งๆที่มันไม่ได้จำเป็น อย่าได้หลง จงรู้ให้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เพราะไม่อย่างนั้นคุณเสียเงินกับของเหล่านี้เยอะมากๆนะครับ คุณจะเสียเงินกับของเหล่านี้เยอะมาก หากคุณรู้ไม่เท่าทันนะครับ ไพ่จึงแนะนำว่าจงรู้ให้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง ระวังการเสียเงินกับ ของที่ตัวเองหลงไหลนะครับ แล้วก็ เรื่องของตัณหาราคะ การผิดจารีตประเพณีอย่างเงี้ย อย่าได้ทำนะครับ ตัณหาราคะความอยากได้อะไรอย่างเงี้ย กิเลสอย่างเงี้ย รู้ให้เท่าทันนะครับ อย่าได้ทำไปในทางที่ไม่ดี แล้วก็ ขอให้ ทำทุกๆอย่าง ให้ตรงไปตรงมาเปิดเผยนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วความเจริญรุ่งเรืองและชัยชนะทั้งหมดนี้ จะมาสู่คุณอย่างสง่างาม นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวดีๆเยอะมากนะครับ มีเรื่องราวดีๆและคำแนะนำดีๆเยอะมาก พิมพ์สาธุข้างล่างนะครับ พิมพ์สาธุข้างล่างนี้นะครับ สิ่งดีงามใดที่คุณคาดหวังที่คุณปรารถนา ผมขอให้สำเร็จสมหวังดังปรารถนา ดังที่คุณตั้งใจนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ